แฟนของหนูเนี่ยแอดผู้หญิงคนอื่นไปบ่อยนะครับคอมเมนต์แอบคุยนะครับจะแก้อย่างไรดีคะอ่ะคือครูามต้องอธิบายงี้ครับเวลาที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่พยายามนอกใจคุณหรือคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะแอดคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จองจําไว้ว่าหากเขาพยายามนอกใจคุณแล้วคุณไปวิ่งไล่ล่าคุณก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่เขาไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะแอดคนอื่นเข้ามา1ครับคือคุณห้ามตามเด็ดขาดครับ2ครับห้ามพยายามจับผิดครับหลังจากนี้คุณจะต้องห้ามมีเรื่องบนเตียงกับเขาครับหลายคนเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องรู้สึกว่าแฟนเนี่ยเริ่มที่จะมีคนใหม่เราทำอะไรครับ พยายามบำรุงบำเรอพยายามดึงใจของเขาด้วยวิธีการพลีร่างกายของตัวเองหวังว่าการทำแบบนี้เขาจะกลับมารักเรามากขึ้นแต่เปล่าเลยครับยิ่งทำแบบนี้มากเท่าไหร่คนมันก็ยิ่งจะตอกย้ำว่าเห็นไหมคุณนะ่ะไม่มีทางไปแล้วก็ไม่มีใครเอาแต่ถ้าวันนี้คุณมีการกระด้างกระเดืองบ้างนะครับมีเหตุผลต่างๆนานาที่ฉันไม่สะดวกฉันไม่พร้อมอะไรต่างๆพวกนี้มันทําให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนไปคุณมีใครหรือเปล่าเนี่ย ุณมีคนใหม่แอบคุยไหมมันทําให้เขากลับมาโฟกัสคุณมากขึ้นครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนข้ั่งรักนะครูค,คมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห0าประโยคนะครับพูดให้แฟนข้างรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูค,คมเลยทำอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็น นะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเข้าดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคอมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงดตลอดเวลามันเหวียงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2010เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับ หรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทําให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรําคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย คุณต้องมีวิธีการคุยนะครับผู้ความรวบรวมไว้ในอ e ีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคาแต่ละคาแต่ละคาแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอ e ีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5,000ชีวิตนะครับเข้าใจไหมอีกอย่างครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คําพูดกระตุ้นไปที่ nucleus acumen ครับคือการใช้คําพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้น ตอมที่ทําให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณคือจริงแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติดมันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณ ในทุกๆวันในทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่990บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ a love underscore ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสแคมเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i น์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ